Radiomir Otto Giorni นาฬิกาที่ขึ้นลานครั้งเดียวอยู่ได้ถึง แปด วัน กับเรือนนี้ครับ Pam หนึ่งสามสี่แปด สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Watch Asset กับผมหนุ่ย BENYIAM ครับ วันนี้มารีวิวนาฬิกาที่เรียกว่าในอดีตเป็นที่นิยมอย่างมากๆ ช่วงที่ผมหัดเล่นนาฬิกาใหม่ๆนะ ก็มีชื่อนี้โผล่ขึ้นมาในสารระบบเสมอๆครับว่าถ้าคุณเล่นนาฬิกาคุณต้องมีแบรนด์นี้ครับ Panerai นั่นเองนะ ก็ต้องพูดว่าหลายๆคนอาจจะรู้จัก รักมากและเลิกรักกันไปแล้ว บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มรักกลับเข้ามาใหม่ หรือว่าบางคนอาจจะยังคงสะสมกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าแบรนด์ Panerai ก็มีเรียกว่าประวัติศาสตร์อันยาวนานนะ สมัยก่อนทำให้กับนาฬิกาที่ทหารต้องใช้นั่นเองนะครับ ก็เป็นเรียกว่ากลิ่นอายแบบ Heritage สำหรับนาฬิกาทหารอย่างแท้จริงนะ เพราะว่าใส่ดำน้ำนู่นนี่นั่นประวัติศาสตร์ยาวนานมากมายครับ กับนาฬิกาเรือนนี้ครับ Panerai รุ่น Radiomir Otto Giorni Pam หนึ่งสามสี่แปด อ่าเรือนนี้เลยนะครับ โอเค มาดูกันนิดนึงครับว่ามีอะไรน่าสนใจทำไมผมถึงหยิบเรือนนี้มารีวิวครับ เล่าแบบนี้ก่อนว่าผมเองก็เป็นสาวก Pam มาก่อนนะ มีทั้ง Pam ศูนย์ Pam ห้า Pam ตองหนึ่ง พี วี ดี ตัว ยี่สิบหก เค แล้วก็ของภรรยาที่บ้านก็คือ Pam สี่เก้า คือมี Pam เยอะมากนะ แต่ตอนนี้เหลือแค่ Pam สี่เก้า อยู่เรือนเดียวนะ ที่เหลือขายกินหมดแล้ว แต่ว่ามีเรือนนี้เข้ามาใหม่นะ หนึ่งสามสี่แปด ถามว่า Pam หนึ่งสามสี่แปด เนี่ยน่าสนใจยังไง ต้องบอกว่า คอลเลกชันที่ชื่อ eSteel มันเป็นคอลเลกชันที่เปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แล้วไอ้ตัว eSteel คืออะไรครับ เพราะว่ามันจะเริ่มพูดเยอะมากขึ้นนะ eSteel ก็คือตัวของตัวเคสครับ เป็น steel หรือว่าเป็นเนื้อของ stainless steel ครับ ที่ต้องมีโลหะ stainless steel หรือเหล็กกล้าเนี่ยที่เป็นแบบรีไซเคิลครับ มาผสมมากกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะมาทำ โดยแนวความคิดของเขาก็คือว่าเขาเนี่ยจะต้องการบอกว่าเขาเนี่ยรักโลกครับ ใช้ของ upcycling ก็คือว่าไอเนี่ยมันสามารถรีไซเคิลได้นะ upcycling กลับมานะครับ ก็เป็นการบ่งบอกว่าแบรนด์เขาเนี่ยให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ฟังมาถึงตอนนี้story ฟังดูดี แต่สำหรับผมก็คือมันก็ปกตินะ เออ เพราะว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ ปกติเวลาเรา รื้อเหล็กไปแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยครับไปหลอมแล้วก็ทำใหม่นะแต่ว่า Panerai เขาอยากจะชูแบบนี้ครับว่าเขาเนี่ยรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะครับและเมื่อใช้เคสที่เป็น eSteel เขาก็จะมีสัญลักษณ์ eSteel อยู่ด้วยนะที่ฝาหลังนะครับก็จะมีโลโก้ของ eSteel อยู่ตรงนี้นะอ่ะเห็นไหม eSteel แต่ในบางรุ่นนะครับก็จะเขียนไว้ข้างหน้าเลยครับที่หน้าปัดว่า eSteel สำหรับตัวนี้มันพิเศษครับไม่ใช่ eSteel ธรรมดาเป็น Brunito eSteel ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าคำว่า Brunito เนี่ยมันแปลว่าการเผาไหม้ก็คือว่ามันมีการขัดครับทำเหมือนกับว่ามัน aging นะก็คือนาฬิกาเนี้ยมีการเคลือบก่อนเคลือบ ดี แอล ซี นะสีดำเนี่ยแล้วก็ขัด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 นะให้มันเกิดเป็น texture เหมือนว่าใส่กันมาอย่างยาวนานแล้วแล้วมันก็ fade ออกนะครับมันก็จะดูเท่ขึ้นเหมือนหน้าปัดเลยนะมันก็จะเข้ากับหน้าปัดครับเพราะหน้าปัดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินครับตรงกลางเนี่ยเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นนะวงขอบรอบนอกสุดเนี่ยก็จะดำเลยนะอ่ามันก็เป็นการทำเอฟเฟกต์นะครับรวมไปถึงตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นแบบโดมรุ่นนี้ก็คือรุ่น Radiomir หรือว่าแฟนๆ Panerai หรือ Pam เนี่ยก็จะเรียกว่าหูกระทะนั่นเองนะซึ่งเป็นทรงที่เขาตั้งใจทำขึ้นมาแตกต่างจาก Panerai ตัวปกติครับเพราะว่าตัว Panerai ปกติเนี่ยมันก็จะเขียนว่า Panerai ครับไม่ได้เขียนว่า Radiomir โดยตัว Radiomir เนี่ยเขาตั้งใจครับทำออกมาแตกต่างจาก Luminor เพราะตัว Luminor เนี่ยมันจะเป็นตัวของตัว crown guard นะครับตัว crown guard ที่มีสามารถล็อกได้แล้วก็ดำน้ำได้ตัวนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาครับ Radiomir เนี่ยว่ากันว่าถูกออกแบบมาเพื่อให้นายพลหรือผู้ที่เป็นทหารยศสูงครับใส่มันก็เลยดูเท่ขึ้นอ่านั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเลือกแบบสปอร์ตก็ไป Luminor ครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากเลือกแบบดูผู้ดีเพิ่มขึ้นมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ต้องมา Radiomir ครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเห็นคนใส่ Radiomir เนี่ยกับชุดเสื้อ เชิ้ตกางเกงสแล็กอย่างเงี้ยมากกว่านะส่วนถ้าเกิดเสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยก็จะไปกับ Luminor มากกว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เขาแบ่งแยกของ Panerai นะครับส่วน Radiomir เรือนนี้นะต้องบอกว่าตัวชื่อเขา Otto มันแปลว่าแปดครับแล้วส่วนคำว่า Giorni เนี่ยมันแปลว่า day เรือนนี้เนี่ยสามารถเก็บพลังงานได้แปดวันนั่นเองมาดูนิดนึงแล้วกันว่า ความพิเศษของหน้าปัดมีอะไรบ้างสองเข็มครึ่งนะครับแล้วก็ตัวเข็มวินาทีอยู่ที่ตำแหน่งเก้านาฬิกาอืมและหน้าแบบนี้แฟนๆ Panerai จะเรียกว่าหน้าแซนด์วิชครับเพราะว่าตัวของแผ่นที่เป็น Luminova เนี่ยจะถูกซ้อนอยู่ข้างล่างครับแล้วก็ทับด้วยหน้าปัดก็จะทำให้ Luminova เนี่ยค่อนข้างสว่างมากๆแล้วก็เขียนเป็น Blue Steel นะโอเคมาปิดไฟกันนิดนึงครับเพื่อจะดูว่า Luminova สว่างแค่ไหนโอเคครับปิดไฟแล้วมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่า lume ของเขาเนี่ยเป็นยังไงคือ Panerai เนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง lume มากเลยนะคือเรียกว่าสมัยที่ผมเล่นเนี่ย ใครบอกว่านาฬิกาตัวเองมี Luminova สว่างๆเนี่ยเจอของ Panerai เข้าไปนี่คือสลบเมือกนะครับเพราะว่าสว่างมากๆนะเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่ามีหลายยี่ห้อมากๆนะที่สว่างไม่แพ้กันแหละเพราะว่าเริ่มเติมเข้าไปเยอะมากๆนะครับแล้วก็รุ่นใหม่ๆเองก็สว่างแบบนี้จะทำให้เราเห็นได้ครับว่า Panerai เนี่ยเขาให้ความสำคัญว่าเขาเป็น Tool Watch ครับแล้วก็สามารถที่จะดำน้ำในระหว่างที่ดำน้ำเนี่ยเข้าที่มืดแล้วเนี่ยยังคงอ่านค่าหรืออ่านเวลาได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองมันก็เลยเป็นเหตุครับว่าทำไม Panerai ถึงให้ความสำคัญกับ Luminova นั่นเองครับซึ่งอย่างเรือนนี้เองเนี่ยก็สามารถกันน้ำได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรก็แปลว่าใส่กระโดดลงน้ำได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องกันนิดนึงครับในส่วนของเครื่องนะต้องบอกว่าตัวนี้เองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Radiomir แบบแปดวันเพราะฉะนั้นเครื่องคราวนี้สมัยก่อนเนี่ย Radiomir เคยมีแบบแปด day เหมือนกันครับแปดวันเครื่องไขลานแปดวันทำโดย Jaeger ครับแต่รอบนี้ครับเป็นเครื่อง in-house แล้วชื่อรหัสก็คือ พี ห้าพัน นั่นเองนะเขียนไว้ตรงนี้เลยครับว่ารุ่น Caliber พี ห้าพัน นะแล้วก็สามารถสำรองพลังงานได้ถึงแปดวันอ่าเดี๋ยวผมจะลองขึ้นลานให้ดูนะ วิธีการขึ้นลานก็ง่ายๆครับคลายออกมาให้สุดนะครับแล้วก็หมุนขึ้นลานครับตอนนี้นาฬิกาเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นลานเลยนะผมก็เลยอยากจะรู้ว่าเราขึ้นลานนานแค่ไหนนะ ถึงจะเต็มแปดนะอันนี้ก็ประมาณสักสิบรอบแล้วครับสิบห้าครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบห้าครับหกสิบ หกสิบห้า ผมรู้แล้วว่าไอ้การที่เขาใส่ตลับลานถึงสองตลับเนี่ยก็เพื่อให้มันสามารถรักษาระยะเวลาได้ถึงแปดวันนั่นแปลว่าคุณไขครั้งหนึ่งประมาณเกือบเกือบร้อยรอบเนี่ยเพื่อให้ตลับลานทั้งสองตลับเนี่ยสุดอันนี้คือไขสุดแล้วคุณจะอยู่ได้สูงสุดถึงแปดวันอ่าแปลว่าไขทีเดียวอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์นะแล้วก็ค่อยมาไขกันใหม่ทุกๆวันจันทร์หรือจะทุกๆวันอาทิตย์ก็ได้แล้วก็สามารถที่จะอยู่ยาวไปเลยหนึ่งสัปดาห์นะแปลว่าคุณตั้งไว้วันจันทร์วันอังคารแล้วก็วางทิ้งไว้พุธพฤหัสศุกร์มาใส่ทีเสาร์อาทิตย์ก็ยังไปได้นะเวลาก็ยังเดินอยู่วิธีการตั้งเวลาก็ง่ายมากครับเพราะว่าเป็นนาฬิกาสองเข็มครึ่งแบบแฮกเข็มได้นะเพราะฉะนั้นก็แค่หมุนจังหวะเดียวเลยครับเข้ามากด ปั๊บตั้งเสร็จหมุนกลับเข้าไปครับง่ายๆแค่นี้เองนะอ่ะมากับสายหนังวัวสุดเท่ตามแบบฉบับของ Panerai นะครับแล้วก็ด้านหลังนะก็มีเขียนไว้เลยครับว่าตัวหนังเนี่ยทำมาจาก Panerai เนี่ยสั่งทำที่ออสเตรียครับแล้วก็มีโลโก้ Panerai เรียบร้อยนะส่วนของ buckle ก็เป็น eSteel เหมือนกันนะทำรูปแบบเบอริโตนะหรือว่าการเผาแบบนี้เหมือนกันนะก็สวยดีครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูกันครับขึ้นข้อแล้วครับกับนาฬิกาขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะ ถ้าวัดเฉพาะวงกลมข้างในคือ สี่สิบ มิลนะครับ ทรงนี้เราเรียกว่าทรง cushion นะ เหมือนหมอนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอ่านเวลาได้ง่ายๆเลยนะ ผมใส่อยู่บนข้อมือขนาด หกจุดสอง นะ รูสุดท้ายเลยเนี่ย รูสุดท้ายเลย ก็ต้องบอกครับว่าแหม่ใหญ่เต็มตาเต็มใจจริงๆ สำหรับช่วงที่มันเป็นการฮิตนาฬิกา oversize เนี่ยต้องพูดเลยครับว่า Panerai โด่งดังมากๆ ตอนนี้กลายเป็นว่านาฬิกา oversize อาจจะไม่ค่อยโด่งดัง แล้วที่สำคัญครับช่วงนี้ถ้าเกิดคุณเดินไปที่บูติกคุณอาจจะได้ offer อะไรดีๆนะ ลองไปติดต่อที่บูติกดูนะครับเผื่อจะมีอะไรพิเศษพิเศษรอคุณอยู่นะ ส่วนเรือนนี้ได้มาจาก King Power ครับ ก็มีราคาพิเศษจริงๆสำหรับคนที่สนใจนะครับ สุดท้ายเรือนนี้มีความพิเศษก็คือเป็น Boutique Edition ครับ ก็คือมีขายเฉพาะในบูติกของ Panerai ที่เป็น authorized เท่านั้นนะสำหรับค่าตัวของ Radiomir เรือนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณสัก สามแสนสองหมื่น ครับ ใครที่ชื่นชอบก็ลองแวะเข้าไปดูได้ที่บูติกนะครับ ส่วนทางแบรนด์นะครับ ถ้าเกิดสนใจอยากจะให้เรารีวิวก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่รายการ Watch Is It ทั้งช่องทางของ Crazy Dial แล้วก็ช่องทางของ BENYIAM Channel ครับ กลับมาพบกับรายการ Watch Is It ได้ใหม่กับผมหนุ่ย BENYIAM ที่จะนำนาฬิกาแปลกๆใหม่ๆ ทั้งในกระแสและนอกกระแสมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแบบจุใจแบบนี้ครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ